ดีใจครับตื่นเต้น
เรียกว่านี้ก็เป็นงานแรกๆที่แบบได้มาเจอกับแฟนๆเต็ม
ดีใจ ใช่ใช่ถือว่าเป็นงานจริงๆมันก็มีมาเรื่อยๆนะแต่ว่าจะเป็นอัดไลฟ์ซะมากกว่าแล้วก็ ดูทางแบบออนไลน์อะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาเห็นว่าทุกคนก็ยังยิ้มแย้มโอเค
อืม เป็นไงที่มาร้องแต่เช้าเราอะไรอย่างงี้
ครับครับครับวันนี้ก็ทั้งวันนะพี่เวีย
อืม
วิ่งไปวิ่งมาก็สนุกครับสนุก
อ่ะฝากแล้วกันค่ะซุปเปอร์กาแฟใครสนใจ
ได้ครับก็ฝากด้วยสำหรับซุปเปอร์กาแฟนะครับก็เป็นกาแฟที่นะฮะ โอ้โหถ้าคิดถึงพี่เวียนะคิดถึงกาแฟ กินแล้วสดชื่นนะครับผมเคียงคู่สู้กับคุณทุกวันนะครับก็ต้องซุปเปอร์กาแฟครับ
อ่ะถามด้วยว่าค่ะทำความฮากับฉากเลิฟซีนของเบลล่าในละคร
ทำไมฮะ
ๆเมื่อคืนค่อนข้างดู
จูบกันแบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
จริงๆผมไม่ได้ดูครับแล้วก็ผมไม่ได้ ซีเรียส แล้วก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นการทำงานซึ่งจริงๆแล้ว
อืม
ผมก็เป็นนักแสดงผมจะรู้ดีเพราะว่าผมก็ผ่านฉากเลิฟซีนมา เยอะมาก
เออ
แล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกเฉยๆนะครับ
จริงๆแบบฉากแต่ละครั้งก็ต้องมีมาขอกันไหมคะ
ไม่ต้องครับเราโตๆกันแล้วฮะ เรื่องงานนี้เราต้องปล่อยให้แบบ ลุยกันเต็มที่เพราะว่าเราไม่อยากให้ ต้องมามีอะไรมาขัดขวาง
อืม
การทำงานซึ่งมันเป็นศิลปะที่มันต้องใช้ ศิลปะในการทำงานอะไรเงี้ยพอมีอะไรต้องมาคิดว่าต้องทำอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้เนี่ยผมว่ามันอาจจะ
อืม
ทำให้ไม่โฟลว์ในการทำงานซึ่งผมก็ไม่เคยขอเหมือนกัน
เออ เอออ่ะจริงมีแซวกันไหมคะมีไปแซวมีไปแซวกันไหม
ไม่เลยครับไม่เลยไม่เคยแซวเลย
อืมเรียกว่าปล่อยให้เป็น หน้าที่ใครที่มัน
ใช่ครับก็เผื่อเราทำบ้างก็จะได้ไม่ต้องมาถาม
อ๋อเรียกว่าเหมือนเป็นวินทั้งคู่อย่างนี้เหรอ
<laughs> เพราะว่าจริงๆมันต้องมีอยู่แล้ว ผมไม่ฮะผมว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาซีเรียสนะ
เออ
เรื่องการทำงานฉากเลิฟซีนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการทำงานก็คือการทำงานเนาะ
อืม
งานกับชีวิตมันก็ต้องแยกอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้แบบ
อืม
เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ผมว่ามันดูใจแคบครับผม
อืมแล้ว
แล้วยังก่อนหน้านี้แบบ มีได้ดูแล้วแบบเขินกันเองไหมพี่เวียบอก
มีแต่น้องอะชวนให้ดู เราก็บอกว่าก็ดูอยู่แต่ว่าก็แบบ ก็มันก็ถ้าว่างก็ดูอะ
อ่า
อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับแต่ว่าเราก็
เออ
สนับสนุนผลงานเขาอยู่แล้ว
อืม
ก็แบบแอบตามดูว่าแบบเป็นไงเรตติ้งเป็นยังไงบ้าง ยอดลงยอดไลฟ์อะไรเงี้ยคนดูอะไรเงี้ย
ตามตลอด
ก็มาคุยมาโม้ให้ฟังตลอดครับ <laughs> น้องว่าเนี่ยละครเนี่ย เรตติ้งดีจริงๆจะได้รู้
อืม
feedback จากเพื่อนๆรอบข้างมากกว่าว่าเพื่อนๆก็จะชอบดูละครแต่ละครน้องสนุกนะเมื่อไหร่เวียจะมีละครสักทีอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ครับผม
อืม อืมเรียกว่าสรุปคือใจกว้าง
ต้องใจกว้างครับการทำงานต้องใจกว้างต้อง งานก็คืองานแล้วก็ ชีวิตก็คือส่วนตัวก็แยกกัน
อืมมาถามเรื่องไปเที่ยวด้วยค่ะเป็นไงคะไปเที่ยวมาที่ผ่านมาไปดำน้ำ
ก็โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมที่ได้ทำด้วยกันแล้วก็ เป็นอีก skill หนึ่งที่แบบ มันก็ไม่ยากไม่ง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเราได้ อาจจะไปท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเราจะได้แบบ มีอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้เมื่อก่อนอาจจะแบบแค่สกูบาหรือว่า
อืม
เที่ยวเดินตามหาดออกเรือ
ปีป่า
อันนี้เราก็สามารถแบบเราสกูบาได้แล้วนะอะไรเงี้ยเรา
อืม
ฟรีไดฟ์ได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบเออมันก็ มีอะไรให้ทำมากขึ้น
เห็นเบลบอกว่าทริปนี้ค่อนข้างแบบสมบุกสมบันมากเพราะว่ามีดำน้ำปีนเขาอะไรเงี้ยเต็ม
อืม
ใช่ครับ
ที่เลย
ก็เวลาไปเราก็อยากทำกิจกรรมแบบ
เต็มที่
เต็มที่หลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราไม่ได้มีเวลาว่างแบบมากแล้วเราก็ต้องทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
พอว่างทีแล้วก็เฮ้ยแต่เราก็ไม่ได้อัดกันแบบวันหนึ่งแบบทำหลายอย่างนะไม่งั้นเดี๋ยว
อืม
อาจจะโดนดุไงผมก็ต้องแบบวันนี้ก็แบบ hiking เบาๆนะอะไรเงี้ย
ทีละอย่างทีละอย่าง
อีกวันหนึ่งเราก็ไปแบบไป free dive กันอะไรอีกวันหนึ่งเราไปแบบสกูบ้ากันอะไรเงี้ย
อืม
แสดงว่าเหมือนทางเบลเองเขาก็แบบว่าขอแบบชิลๆบ้างแบบว่าไม่ต้องอัดแบบอัด
อืม
ใช่ครับเพราะพี่ก็ชอบอัดแล้วน้องก็ชอบแบบหันมามองหน้าว่าแบบ
เยอะๆใช่ไหม
พอไหม
ไม่เหนื่อยเหรอพอไหมเบาได้เบานะอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ก็สนุกครับเพราะว่า
เออ
เวลาที่เราได้พักผ่อนมันทำอะไรมันก็สนุกครับ
อืมจริงรู้สึกไงหลายคนแซวว่าแบบว่าทะเลกลายเป็นน้ำเชื่อม
จริงๆทะเลมันก็หวานอยู่แล้วครับ
แล้วเราล่ะคะ
จริงๆผมไม่เคยชิมนะ
แล้วคู่เราหวานไหมคะ
คู่เราอะครับก็ หวานมาตั้งแต่แรกครับ
อืม
อยู่แล้ว
แล้วทะเลต้องเรียกพี่
ทะเลต้องเรียกลุง
อันนี้มีทริปต่อไปเลยยังคะพี่เวีย
เออ
ยังเลยครับยังเลยครับพอดีช่วงโควิดผ่านมามันทำให้งานมากองกันช่วงปลายปีช่วงพฤ
ปลายปีอะไรเงี้ย
อ่าใช่
ศจิกาธันวามกรากุมภา4 เดือนเนี้ยคือแบบเต็มทุกวันเลยครับทั้งคู่
อืม
เรียกว่าคู่เราคือว่างปุ๊บก็สวีทปั๊บ
เลยครับ ถ้าว่างก็ต้องนิดนึงครับเติมหน่อยครับ
อืม
ต้องหมั่นเติมครับผม
อืม อืมโอเคไหม
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ครับ